การเที่ยวเล่นในมหาสมุทรอันไกลโพ้นของเธอ จะเป็นอย่างไร จะสนุกแค่ไหน ขอแค่มีเพื่อนซี้ก็สนุกทุกเวลาและทุกนาที
เราจะเดินทางผ่านหมู่ดาวและท้องธาราอันสวยงามในที่ของมัน เมื่อมันส่องแสงกระทบกับผิวน้ำ ความสดใสและความงดงามก็บังเกิดท่ามกลางความมืด แม้จะต่างเผ่าพันธุ์ จะเจออุปสรรคอันมืดหม่นมากมายสักเพียงไร จะเสียน้ำตาไปอีกกี่หมื่นหยด เราก็จะไม่ทอดทิ้งกัน แม้ในช่วงเวลาห้วงสุดท้ายของชีวิต ฉันก็จะอยู่ข้างๆเธอ ท่องเที่ยวไปพร้อมเธอ และจะจมอยู่ที่เดิมพร้อมๆเธอตลอดไป
ดาว ฉันพาเธอมาเที่ยวแล้วเนี่ย เป็นไงสวยไหม
สวยมากเลย สวยกว่าโลกมนุษย์ของฉันอีกอะ
แต่ว่าช่วงนี้คลื่นแรงหน่อยนะ ดูสิ งั้นฉันจะพาเธอไปเที่ยวว่าในเกาะเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะ
Oh yeah.
ฉันกลัวจังเลยอะฉันไม่เคยว่ายน้ำเลยอะจะตกน้ำไหมเนี่ย เธอพาฉันมาทำอะไรที่นี่อะ
ไม่ต้องกลัว มีฉัน ฉันจะพาเธอว่ายน้ำรอบเมืองนี้เลย
โอเค ฉันเชื่อใจเธอ
ตามฉันมาสิ
อะไรมันเธอ เธอ ตรงนี้สวยมาก
เดี๋ยวนึงนะ
เธอ
หืม
ฉันเห็นนางเงือกอะ
ใช่ใช่นั่นเพื่อนฉันเอง
มะพร้าวมีลูกไหมฉันหิวอะ
อุ๊ย นี่แต่ว่าน่าจะเก็บ นี่แต่ว่าน่าจะเก็บไม่ได้อะ
ตกน้ำ
ดาว ดาว เธอเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นอะไรเลยอะเธอ ฉันพูดในน้ำได้
เธอพูดในน้ำได้ยังไงอะ เธอพูดในน้ำได้ยังไงอะ
ฉันไม่รู้อะเธอ สวยมากอะเธอ ฉันว่ายน้ำได้ยังไงอะฉันไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนเลยอะ
เธอว่ายน้ำไปแล้วเหรอ
ใช่ดิ ฉันเพิ่งว่ายน้ำครั้งแรกเองนะ ฉันพูดในน้ำได้ยังไงก่อน
เอ๊ะ หรือว่าเธอจะเป็นนางเงือกเหมือนฉันน่ะ ดาว
จะบ้าเหรอแม่ฉันเป็นคนนะ พ่อฉันก็เป็นคนด้วยอะ
แต่ทำไมเธอไม่มีหางล่ะ
ก็ใช่ไงแสดงว่าฉันก็ไม่ได้เป็นเงือกเหมือนพวกเธอไง
เอ๊ะ หรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างนะ มันแปลกจริง ฉันไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
ฉันจะลองร้องเพลงในน้ำนะ เฮ้ย
เธอมีหาง
ทำไมฉันรู้สึกตัวใหญ่ขึ้นไงไม่รู้ว่าเธอ เธอ
เธอลองดูที่หางเธอสิเธอมีหางอ่ะ
ฉันไม่
ขาเธอไม่มีแล้วเธอมีแต่หาง
ได้ไงอะ ก็แม่ฉันเป็นคนนี่
ยังไงเธอก็มีหางแล้วอ่ะ งั้น เราไปว่ายน้ำเล่นกันไหม
ฉันยังไม่หยุดความสงสัยอะ ทำไมฉันเป็นเงือกอะเธอ
หรือว่า พ่อเธอเป็นเงือกหรือเปล่า
เพราะฉันเป็นคนที่มีผมสีชมพูเหมือนฉันเลยอะ
แต่ว่าราชาเป็นคนเดียวที่มีผมสีชมพูนะ
ราชาอะไรของเธออะ
ราชาไมโอนอส
แม่ฉันชื่อ ฟิโลวี
นั่นมันชื่อราชินีนี่
เธอ ฉันเป็นเงือกเหรอ
เธอ จริงๆแล้วเธอเป็นเงือกเหรอ แต่ว่าฉันก็เป็นเจ้าหญิงนะ
อ้าวเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าเราเป็น
เราเป็นพี่น้องกันเหรอ
พี่น้องกันเหรอเธอ
เราเป็นพี่น้องกัน
ถึงว่าทำหน้าเราคล้ายกันเลย
นั่นสิ
เหมือนกันเลยด้วยซ้ำเธอ
ฉันจะพาเธอไปทัวร์เมืองนี้นะว่ามีอะไรบ้าง
นั่นใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้น เธออย่าไปมั่วซั่วสิ
ฉันอยากว่ายน้ำเร็วๆเธอได้อะ
ตามฉันมา ฮึบ
เธอนี่อะไรอ่ะ
การเป็นนางเงือกของเธอจะเป็นอย่างไร